วันนี้ก็คือวิธีป้องกันไม่ให้เกิดความแตกแยกนะครับ บทนี้จะมีข้อคิดอะไรให้กับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทุกวันชีวิต ดีขึ้นทุกวันในทุกๆทาง เราได้อ่านพระธรรมโยชูวานะครับตั้งแต่ บทที่1จนถึงบทที่21เราก็ได้เห็นถึง สิ่งที่พระเจ้าทรงนำ พวกเขาได้ชนชาติอิสราเอลได้เข้าไปยึดครองแผ่นดินคานาอันแล้วก็ได้ แบ่ง พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในบทนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ สามเผ่าครึ่งซึ่ง ได้รับ แผ่นดินภาคฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยเป็น มรดกเป็นพื้นที่ของเขาเขาก็กลับไป อย่างพื้นที่ของเขานะครับ เราจะอ่านกันนะตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่9ก่อนนะครับ ข้อที่1คราวนั้น โยชูวาได้เรียกคนรูเบนคนกาด คนมนัสเสครึ่งเผ่ามา และกล่าวแก่พวกเขาว่าท่านทั้งหลายได้ทำทุกอย่างซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชาท่านไว้และได้ฟังเสียงของข้าพเจ้าในสารพัดซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่าน นานวันแล้ว จนบัดนี้พวกท่านไม่ได้ทอดทิ้งญาติพี่น้องของท่าน แต่ได้รักษาพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เดี๋ยวนี้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านโปรดให้พี่น้องของท่านหยุดพักแล้วดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับพวกเขา ส่วนพวกท่านจงกลับบ้านของท่านเถิด ไป สู่แผ่นดินที่ท่านถือกรรมสิทธิ์ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ได้ยกให้ท่านที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนั้น เพียงแต่จงระวังให้มากที่จะปฏิบัติตามพระบัญญัติและกฎหมายซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชาท่านไว้คือให้รักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและดำเนินในพระบัญชาทั้งสิ้นของพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์และยึดมั่นอยู่กับพระองค์และปรนนิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของท่านพี่น้องครับ สามเผ่าครึ่งที่ได้กรรมสิทธิ์ใน พื้นที่ภาคตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนได้ไปช่วย อีก10 เผ่า นะอีก10 เผ่าครึ่ง จน เขา ได้ยึดครองแล้วก็ได้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์จนครบตามที่ สองเผ่า สามเผ่าครึ่งเนี่ยได้ ตั้งปฏิญาณตั้งใจไว้นะครับ ว่าจะไปช่วยพี่น้องของเขาจน ได้แผ่นดินเขาก็ทำตามอย่างนั้นอย่างถูกต้อง ตามที่เขาพูดไว้เขาก็รักษาความสัญญานะครับ จนเขาก็ ถึงเวลาที่เขาจะกลับไปนะ น่าจะใช้เวลาหลายปีทีเดียวนะครับในการ ช่วยพี่น้องของเขา แล้วก็พวกเขาต้องตั้ง ฝูงวัวนะฝูง แพะแกะ ลาแล้วก็ ผู้หญิงนะครับแล้วก็เด็กๆไว้ที่บ้านของพวกเขา แล้วก็เขา ต้องอยู่ห่างจากครอบครัว อยู่ห่างจากลูกนะครับตลอดในช่วงเวลาที่เขาไปสู้รบแล้วก็ช่วย นะอีก10เผ่าครึ่ง เรา เห็นถึงตัวอย่างของเขานะครับ ที่ได้ทำอย่างดีนะ ก่อนที่จะเข้ายึดครองคานาอันเนี่ยนะ เผ่าเหล่านี้เนี่ยก็ได้รับส่วนแบ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้โยชูวาย้ำเรื่องสำคัญที่โมเสสกล่าวกับ ประชากรของพระเจ้านะครับในเฉลยธรรมบัญญัติอีกครั้งหนึ่งก็คือ รักพระเจ้า นะด้วยจิตใจแล้วก็ เชื่อฟังพระองค์ทำตามพระองค์ แม้ชาวอิสราเอลจะทำหน้าที่การงานทางทหารเนี่ยนะพวกเขา ทำเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่โยชูวาก็เตือนพวกเขาถึงหน้าที่ฝ่ายวิญญาณ บางครั้งเราคิดถึงแต่งานที่เราทำสำเร็จความรับผิดชอบใน หน้าที่ภารกิจต่างๆแต่เราลืมที่จะ สนใจในเรื่องของ ฝ่ายจิตวิญญาณ โยชูวาได้สั่งพวกเขาว่าอย่าลืมที่จะทำตามพระบัญญัติของพระเจ้า รักพระเจ้าแล้วก็เชื่อฟังพระองค์ เราก็เช่นเดียวกันนะครับเราไม่เพียงแต่ทำงานประกอบอาชีพอย่างเดียวแต่เราจะต้อง รักพระเจ้าแล้วก็เชื่อฟังพระองค์แล้วก็ทำตามพระบัญญัติของพระองค์ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะรักพระองค์แล้วก็รับใช้พระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี เราต้อง ไม่ให้การรับใช้พระเจ้าในแต่ละวันเนี่ยนะลดปริมาณ ลงแล้วก็ ความรักที่เรามีต่อพระเจ้าจะต้องมีมากขึ้นและมากขึ้นนะครับ ข้อที่ 6 จนถึง ข้อที่ 9 นะเรามาอ่านกันต่อนะครับโยชูวาจึงได้อวยพรพวกเขาและส่งเขากลับไปพวกเขาก็กลับไปบ้านของตน ส่วนคนมนัสเสครึ่งเผ่านั้นโมเสสได้มอบบาชานให้เขาถือกรรมสิทธิ์แต่อีกครึ่งเผ่านั้นโยชูวามอบให้พวกเขา มีที่ข้างเคียง กับพี่น้องของเขาที่ฟากแม่น้ำจอร์แดนด้านตะวันตกและเมื่อโยชูวาส่งพวกเขากลับไปบ้าน ท่านได้อวยพรเขากล่าวแก่เขาว่าจงกลับไปบ้านของท่านพร้อมกับทรัพย์สมบัติ มั่งคั่ง และฝูงปศุสัตว์ มากมายมีเงินทองคำทองสำริดและเหล็กและเสื้อผ้าเป็นอันมาก จงแบ่งของที่ริบมาจากศัตรูของท่านให้แก่พี่น้องของท่าน คนรูเบนคนกาดคนมนัสเสครึ่งเผ่าก็ได้แยกจากคนอิสราเอลที่ชิโลซึ่งอยู่ในแผ่นดินคานาอันกลับไปบ้านของตนซึ่งอยู่ในแผ่นดินกิเลอาด เป็นแผ่นดินในกรรมสิทธิ์ของพวกเขาซึ่งเขาได้เข้า ตั้งอยู่ตามพระบัญชาของพระยาเวห์ผ่านโมเสสนะครับ นะเมื่อถึงเวลาเขาอวยพรเขานะโยชูวาก็อวยพรแล้วก็พร้อมกับให้เขาเอาทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งที่ได้ยึดมาเนี่ยกลับไปด้วยนะครับ พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะอวยพรประชากรของพระองค์พระองค์ประสงค์ที่จะอวยพรพวกเราทุกคนพระองค์ประสงค์ที่จะให้เรา มี ปัจจัยในการใช้ชีวิตพระองค์จะไม่ให้ขาด สิ่งดีใดๆเลยนะเมื่อเรารับใช้พระองค์เมื่อเราทำงานของพระองค์พระองค์จะดูแลเรา เอเมนเราจะมาอ่านกันต่อนะครับข้อที่10ถึง34เป็นเรื่องที่ สองเผ่าครึ่งที่เดินทางกลับ ไปถึงแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยพวกเขาก็ สร้างแท่น ที่จะเป็นที่ระลึกว่า เพื่อที่จะไม่ให้ ชนเผ่า สองเผ่าครึ่งเดี๋ยวพออนาคตเนี่ย ลูกๆของพวกเขาเติบโตขึ้นมาก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์เขาก็คิดว่า พวกเขากับอีก10เผ่าครึ่งเนี่ยเป็นคนละประเทศกันเขาเลยทำแท่นบางอย่างขึ้นมาเป็น ที่ระลึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวนะครับแต่ว่า10เผ่าครึ่งเนี่ยคิดว่าสองเผ่าครึ่งนี้ จะสร้างแท่นบูชาหรือเปล่าก็เลย ไปเพื่อที่จะ ต่อสู้หรือเพื่อที่จะ ทำสงครามเมื่อ พวกเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่ว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราจะอ่านกันนะครับข้อที่10ถึง34นะครับ และเมื่อพวกเขามาถึงท้องถิ่นใกล้แม่น้ำจอร์แดนในแผ่นดินคานาอันคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสครึ่งเผ่า ได้สร้างแท่นบูชาแท่นหนึ่งที่ใกล้แม่น้ำจอร์แดนเป็นแท่นขนาดใหญ่ และพงศ์พันธุ์อิสราเอลได้ยินคนพูดกันว่า โดเซคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสครึ่งเผ่าได้สร้างแท่นบูชาที่พรมแดนแผ่นดินคานาอัน ในท้องถิ่นใกล้แม่น้ำจอร์แดนในด้านที่เป็นของพงศ์พันธุ์อิสราเอล และเมื่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลได้ยินเช่นนั้นชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดก็ไปรวมกันที่เมืองชิโล เพื่อจะขึ้นไปทำสงครามกับพวกเขา แล้วพงศ์พันธุ์อิสราเอลจึงใช้ฟิเนหัสบุตรเอเลอาซาปุโรหิตไปหาคนรูเบนคนกาดคนมนัสเสครึ่งเผ่าในแผ่นดินกิเลอาด พร้อมกับผู้นำ10 คนคนหนึ่งจากแต่ละเผ่า ในอิสราเอลทุกคนเป็นหัวหน้าสกุลในตระกูลของอิสราเอล เมื่อพวกเขามาถึงคนรูเบนคนกาดคนมนัสเสครึ่งเผ่าในแผ่นดินกิเลอาดเขาก็กล่าวแก่คนเหล่านั้นว่า ชุมนุมชนทั้งสิ้นของพระยาเวห์กล่าวดังนี้ว่าพวกท่านได้ทำการทรยศเช่นนี้ต่อพระเจ้าของอิสราเอลได้อย่างไร ในการที่ท่านได้หันกลับจากการติดตามพระยาเวห์โดยสร้างแท่นบูชาสำหรับตัวในวันนี้เป็นการกบฏต่อพระยาเวห์บาปซึ่งเราทำที่เมืองเปโอนั้นยังไม่พอหรือซึ่งจนกระทั่งวันนี้ เรายังไม่อาจชำระตัวของเราให้สะอาดได้และยังทำให้เกิดภัยพิบัติแก่ชุมนุมชนของพระยาเวห์ด้วย และพวกท่านจะหันไปเสียจากการติดตามพระยาเวห์ในวันนี้หรือถ้าพวกท่านกบฏต่อพระยาเวห์ในวันนี้พระองค์จะทรงเกลี้ยวต่อชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดในวันรุ่งขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าแผ่นดินในกรรมสิทธิ์ของท่านไม่สะอาด จงข้ามไปยังแผ่นดินในกรรมสิทธิ์ของพระยาเวห์ซึ่งเป็นที่ตั้งพลับพลาของพระยาเวห์และมาถือกรรมสิทธิ์อยู่ท่ามกลางพวกเราเถิด ขอแต่เพียงอย่ากบฏต่อพระยาเวห์หรือกบฏต่อเราโดยการที่พวกท่านสร้างแท่นบูชาสำหรับตัว นอกจากแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเรา อาคารบุตรเสราได้ประพฤติอสัตย์ในเรื่องสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นไม่ใช่หรือและพระพิโรธก็ตกเหนือชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมด เขาไม่ได้พินาศแต่เพียงคนเดียวในเรื่องบาปของเขาขณะนั้นคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสครึ่งเผ่าได้ตอบผู้นำของตระกูลอิสราเอลว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งพระทั้งปวงพระยาเวห์พระเจ้าแห่งพระทั้งปวงพระองค์ทรงทราบและให้อิสราเอลทราบด้วยเถิดหากเป็นการกบฏหรือการทรยศต่อพระยาเวห์ก็อย่าไว้ชีวิตพวกเราไว้ในพวกเราในวันนี้เลย ถ้าเราได้สร้างแท่นบูชานั้นเพื่อหันจากการติดตามพระยาเวห์หรือเพื่อถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือธัญบูชาเพื่อ หรือเพื่อถวายสันติบูชาบนแท่นนั้นก็ขอพระยาเวห์ทรงลงโทษเถิด แต่เปล่าเลยพวกเราได้สร้างไว้เพราะเกรงว่าในเวลาต่อไปภายหน้าลูกหลานของท่านอาจจะกล่าวต่อลูกหลานของเราว่าพวกเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล เพราะว่าพระยาเวห์ทรงกำหนดแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดนระหว่างพวกเรากับพวกเจ้านะ คนรูเบนคนกาดเอ๋ยพวกเจ้าไม่มีส่วนในพระยาเวห์และลูกหลานของพวกท่านก็ อาจจะทำให้ลูกหลานของพวกเราหยุดเกรงกลัวพระยาเวห์ดังนั้นเราจึงว่าให้เราสร้างแท่น บัดนี้ ไม่ใช่สำหรับถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องสัตวบูชาใดๆ แต่เพื่อเป็นพยานระหว่างเรากับพวกท่านและระหว่างคนชั่วอายุต่อจากเราว่าเราจะทำการปรนนิบัติพระยาเวห์เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ด้วยเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาและเครื่องสันติบูชา ด้วยเกรงว่าลูกหลานของพวกท่านจะกล่าวแก่ลูกหลานของเราในเวลาต่อไปว่า พวกเจ้าไม่มีส่วนในพระยาเวห์ และเราคิดว่าถ้ามีใครพูดเช่นนี้กับเราหรือกับชาติพันธุ์ของเราในเวลาข้างหน้าเราก็จะกล่าวว่าดูสินั่นเป็นแท่นจำลองของแท่นแห่งพระยาเวห์ปู่ย่าตายายของเราทำไว้ไม่ใช่เพื่อถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องสัตวบูชาแต่เพื่อเป็นพยานระหว่างพวกเรากับพวกท่านขอให้เรื่องนี้ห่างจากเราเถิดคือที่จะกบฏต่อพระยาเวห์และหันจากการติดตามพระยาเวห์เสียในวันนี้โดยสร้างแท่นอื่นสำหรับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวธัญบูชาหรือเครื่องสัตวบูชานอกจากแท่นของพระยาเวห์พระเจ้าของเราซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าพระพลาของพระองค์ เมื่อฟิเนหัสปุโรหิตและพวกผู้นำของชุมนุมชน และหัวหน้าตระกูลของอิสราเอลที่อยู่ด้วยกันนั้นได้ยินถ้อยคำที่คนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสกล่าว ก็เห็นชอบ ฟิเนหัสของ บุตรของเอเลอาซาปุโรหิตจึงกล่าวแก่คนรูเบนคนกาดคนมนัสเสว่าวันนี้เราทราบแล้วว่าพระยาเวห์สถิตท่ามกลางพวกเรา เพราะพวกท่านไม่ได้ทำการทรยศนี้ต่อพระยาเวห์ ท่านจึงช่วยให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลพ้นจากพระหัตถ์ของพระยาเวห์ แล้วฟิเนหัสบุตรของเอเลอาซาปุโรหิตและพวกผู้นำก็กลับจากคนรูเบน และคนกาด จากแผ่นดินกิเลอาดไปยังแผ่นดินคานาอันไปหาประชาชนอิสราเอลแจ้งข่าวให้พวกเขาทราบรายงานนั้นเป็นที่พอใจประชาชนอิสราเอลแล้วประชาชนอิสราเอลก็สรรเสริญพระเจ้าและไม่พูดถึงเรื่องที่จะทำสงครามกับพวกเขาเพื่อทำลายแผ่นดินซึ่งคนรูเบนและคนกาดได้อาศัยอยู่นั้นคนรูเบนและคนกาดเรียกแท่นนั้นว่าแท่นพยานพวกเขากล่าวว่าแท่นนั้นเป็นพยานในระหว่างเราว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า นะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างพวกเขา สองเผ่าครึ่งเนี่ยกลับไปแล้วก็เขาก็สร้างแท่นบูชาก็เกิดมีความเข้าใจผิด นะเกิดจากทำสงครามต่อสู้แล้วแต่เมื่อ ปุโรหิตนะครับฟิเนหัส ลูกของเอลีอาซาปุโรหิตเนี่ยไปพูดคุย ไปถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ทำเนี่ยนะอธิบายหน่อยสิว่าทำไมเป็นแบบนี้นะเป็นการแยกตัวเป็นการที่จะสร้างรูปเคารพจะสร้างแท่นบูชาอีกแท่นหนึ่งที่จะนมัสการพระอีกองค์หนึ่งหรือเปล่านะครับสองเผ่าครึ่งก็บอกว่าไม่ใช่เลยแต่เป็นการที่จะสร้าง เครื่องหมายเป็นพยานสัญลักษณ์ให้ ชนรุ่นต่อไปนะระหว่าง เผ่าที่อยู่ฟากตะวันตกกับฟากตะวันออกเนี่ยจะได้รู้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เราร่วมกันนะเพื่อที่จะให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยได้รู้ว่า สองเผ่าครึ่งเนี่ยได้ไปร่วมรบแล้วก็ต่อสู้ จนมีชัยชนะในฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนด้วยเช่นเดียวกัน นี่ก็คือสิ่งที่พวกเขามุ่งหมายนะครับพี่น้องครับเผ่าต่างๆเป็นห่วงว่า ถ้าไม่มี สัญลักษณ์แสดงความเป็นหนึ่ง เดียวกันระหว่างประชาชนทั้งสองฟากของแม่น้ำจอร์แดนคนรุ่นหลังเนี่ยอาจจะขัดแย้งกันได้ดังนั้นแท่นบูชาที่สร้างขึ้นตามแบบแท่นบูชาของพระเจ้าจึงเตือนประชาชนว่าพวกเขาทุกคนนมัสการพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นนะครับบ่อยครั้งที่ เรา ระลึกถึงความเชื่อของบรรพบุรุษของเรา นะหลายครั้งที่เราคิดถึงสิ่งที่บรรพบุรุษแห่งความเชื่อเนี่ยได้ทำ เราทำอะไรบ้างเพื่อที่แสดงให้ คนรุ่นหลังเนี่ย ได้รู้ว่า เรา เป็นประชากรของพระเจ้าหรือพึ่งพระเจ้าเป็นสิ่ง มีอะไรบ้างที่เราทำเพื่อที่จะเตือนคนเพื่อเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นพยานหรือเป็นเครื่องหมายที่จะทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้ว่า พวกเราเป็น ผู้ที่ พึ่งพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา ขอพระเจ้านำเรานะที่คริสตจักรจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้คนรุ่นต่อๆไปเนี่ยได้เห็นถึงคำพยานนี้นะครับ เราจะใช้เวลา เพื่อที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังนะที่จะ ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวแล้วก็ไม่แตกแยกนะพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นในองค์กรหน่วยงานในคริสตจักรหรือในครอบครัว เราจะต้องสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยเกิดเป็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในเวลานี้เนี่ยในครอบครัวหรือในเครือญาติเนี่ยมีเรื่องของความแตกแยกความ ไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันเนี่ยเยอะมากเพราะว่า พ่อแม่ผู้ปกครองหรือคนเขาไม่ได้สร้างบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะ ให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แถมยังสร้างรอยแยกรอย รั่วหรือสิ่งที่ทำให้ เกิดความไม่เข้าใจกันทั้งที่เรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้เป็นเรื่องขึ้นได้ฉะนั้นในวันนี้ก็คือวิธีป้องกันที่จะไม่ให้เกิด ความแตกแยกเกิดขึ้นพระเจ้าให้เราได้เห็นบทเรียนนี้นะครับเมื่อคุณเผ่าโรเบนและมนัสเสครึ่งเผ่าสร้างแท่นบูชาที่แม่น้ำจอร์แดนอิสราเอลที่เหลือก็กลัวว่าเผ่านี้เนี่ยจะเริ่มสร้างศาสนาของตนเองขึ้นแล้วก็กบฏต่อพระเจ้าแต่ก่อนที่เรื่องนี้จะกลายเป็นสงครามเนี่ยเราได้เห็นถึงฟินิหัสเขานำกลุ่มตัวแทนไปหา ข้อเท็จจริงก่อน หาหลักฐาน หา ไปเจรจาไปพูดคุยพวกเขาเตรียมตัวไปเจรจามากกว่าที่จะไปทำสงครามโดยไม่จำเป็น ก่อนที่เราจะตัดสินใจนะไปต่อสู้หรือไป ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเอาชนะเนี่ยนะครับการพูดคุยเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอันดับแรกนี่คือวิธีป้องกันไม่ให้เกิดความแตกแยกเกิดขึ้นนะครับการพูดคุยการทำความเข้าใจกัน นี่เป็นสิ่งที่เราจะทำไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในที่ทำงานหรือในคริสตจักรสำคัญที่สุดนะ ความ ทำความเข้าใจกัน อธิบายกัน นะอาจจะ เป็นเพราะความคิดที่เราคิดเอาเองหรือความเข้าใจที่เราเข้าใจอีกแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นไปอย่างที่ เราคิดหรือเราเข้าใจเลยนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้า ทำให้ ฟิโลเฟหัดได้รู้ว่า สองเผ่าครึ่งไม่ได้สร้างแท่นบูชา เพื่อที่จะนมัสการพระอีกองค์หนึ่งแต่สร้างเพื่อที่จะให้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียว แท้จริงแล้ว ความเข้าใจที่พวกเขา เข้าใจตั้งแต่แรก กลับกลายเป็นว่า มันตรงกันข้ามนะครับพี่น้องครับเมื่อ เราพูดคุยกันเสร็จแล้วเราเข้าใจใน ความมุ่งหมายหรือความ ต้องการหรือ จุดประสงค์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ยับยั้งสงครามยับยั้งปัญหาที่จะเกิดขึ้นยับยั้งความแตกแยกเป็นส่วนกันที่จะเกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับเราจะไม่ตอบโต้หรือ ต่อสู้หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดจนกว่าเราจะได้ยินได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด จนกว่าเราจะฟังเขาทั้งหมดนะเราจะไปตัดสินคนในครอบครัวคนในเครือญาติหรือคนในคริสตจักรหรือคนในที่ทำงานของเราจนกว่าเราจะฟัง ทุกฝ่ายจนครบถ้วนแล้วเราถึงจะสรุปแล้วก็ไปต่อ นะครับ ในพันธสัญญาใหม่พระเจ้าก็ให้เรานะครับได้เห็นถึง วิธีที่จะป้องกันไม่ให้ เกิดความแตกแยกในคริสตจักรในประชากรในครอบครัวของพระเจ้านะครับ พระธรรมยอห์นบทที่13ข้อที่34แล้วก็35พระเยซูคริสต์ได้ ตรัสกับสาวกของพระองค์ก่อนที่พระองค์จะ ถูกตรึงที่กางเขน ในช่วงคืน ที่พระองค์ทรงตั้งมหาสนิท พระองค์ทรงตรัสกับสาวกของพระองค์ที่สำคัญเรื่องหนึ่งเรื่องของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นคือ บัญญัติ นะข้อที่34 35บอกว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้ รักซึ่งกันและกันเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันอย่างนั้น ด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกันดังนั้นแหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา ดังกับพระเยซูคริสต์สั่งให้เรารักกันและกันเพราะว่าพระเยซูรักเรามากพระองค์ทรงรักเรา จนถึง ยอมสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อเรา ก็ขอให้เรารักกันจนยอมสละสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราได้สละเวลาสละทุกสิ่งทุกอย่าง นะเพื่อที่จะให้ คนรอบข้างคนอื่นเนี่ยได้รู้ว่า เรา เป็นสาวกของพระเยซูเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนชนชาติอิสราเอลสองเผ่าครึ่งที่ เสียสละเวลาเสียสละ กำลัง เรี่ยวแรงนะเพื่อที่จะไป ต่อสู้แล้วก็ไปช่วยอีก10เผ่าครึ่งเพื่อที่จะได้ที่ดินเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์นะความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรก็จะทำให้ผู้คนได้รู้ว่า เราเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะอยู่ใน สังกัดหนึ่งสังกัดใดนะครับคริสตจักรท้องถิ่นที่อยู่ต่างที่ต่างแห่งกันเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเรารักกันและกันนี่แหละคือสิ่งที่จะเป็นพยานให้คนรอบข้างได้รู้ว่า เรา เป็นสาวกของพระเยซู เอเฟซัสบทที่4ข้อที่1ถึง6นะครับได้ให้เราได้เห็นถึง ความเป็นหนึ่งเดียวหรือสิ่งที่จะป้องกันไม่ให้เราแตกแยกออกไปก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ด้วยนะครับคือผู้ช่วยให้เราได้ทำในสิ่งที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ข้อที่1บอกว่าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าผู้เป็นนักโทษโดยเห็นแก่ องค์พระผู้เป็นเจ้าขอวิงวอนพวกท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกที่ท่านได้รับการทรงเรียกมานั้นคือจงถ่อมใจและมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอจงอดทนจงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรักจงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณนั้น โดยมีสันติภาพเป็นเครื่องผูกพัน มีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียวเหมือนอย่างที่ท่านได้รับการทรงเรียกให้มาถึงความหวังเดียวในการทรงเรียกพวกท่านนั้นมีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียว พระองค์องค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของทุกคนพระองค์ทรงมีอำนาจเหนือสรรพสิ่ง ทรงทำการผ่านสรรพสิ่งและทรงอยู่ในทุกคนนะครับนี่คือสิ่งที่ช่วยให้เราแล้วก็ เสริมกำลังเราในการรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะไม่ให้เกิดความแตกแยกคริสตจักรแล้วก็ประชากรของพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกันได้ก็เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันนั่นเองนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับมีอะไรที่ทำให้ความ แตกแยก ทำให้เกิดความแตกแยกได้ในชีวิตคุณ นะ มีอะไรที่จะทำให้เกิดความแตกแยกได้ในชีวิตคุณนะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังคิดเข้าใจผิดบางคนหรือเปล่า เข้าใจบางคนผิดพลาดไปหรือเปล่า ขอให้วิธีการที่ เราเห็นในพระธรรมของพระเจ้าในช่วงนี้ที่จะเป็นวิธีที่จะทำให้เรา ป้องกันความแตกแยกที่จะเกิดขึ้น นะครับ คุณจะจัดการกับสิ่งนั้นอย่างไรพี่น้องครับเมื่อเรารู้วิธีแล้ว เราจะจัดการตามวิธีนั้นอย่างไรลงมือปฏิบัติอย่างไรเวลาที่เราจะลงไปจัดการแก้ไขเหมือนฟินิหัสนะรวบรวมผู้คนแล้วก็ ไปเลยนะไปหาสองเผ่าครึ่งว่าทำไมทำแบบนี้นะไปพูดคุยไปเจรจาหรือไปทำความเข้าใจ พี่น้องครับเราจะจัดการกับสิ่งที่เป็นสาเหตุในเรื่องนี้เนี่ยเข้าใจผิดบางคนขัดเคืองกับบางคนหรือไม่แฮปปี้กับใครคนใดคนหนึ่งก่อนที่จะไปถึงความแตกแยกไปถึงความร้าวฉานการไม่ลงรอยกันหรือเป็นศัตรูกัน เราจะจัดการกับต้นเหตุหรือสิ่งที่ เป็นสาเหตุของ ปัญหา ในเวลานี้ก่อน เอเมนไหมครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้ป้องกันความเข้าใจผิดทำให้เกิดความแตกแยกได้อย่างไรพี่น้องครับมีคนจำนวนมากที่เข้าใจผิดเกิดปัญหาความแตกแยกในเครือญาติในหมู่บ้านในครอบครัวในท้องถิ่น ในคริสตจักรแล้วก็ในองค์กรหน่วยงานหรือในชุมชน เราจะ หนุนใจให้เขาเหล่านั้นเนี่ย ป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดได้อย่างไร ชีวิตของเราสำคัญที่สุดนะครับก็คือ ชีวิตที่ เป็นแบบอย่างในเรื่องของความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พวกเราที่เป็นประชากรของพระเจ้าเป็นสาวกของพระเยซู เราได้เป็นพยานในเรื่องของความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการพูดคุยกันการทำความเข้าใจกันเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เป็น พยานอยู่แล้วนะครับขอให้เราได้ใช้ตรงนี้นะครับเป็นพยานต่อไปเพื่อที่จะบอกกับคนจำนวนไม่น้อยที่ มีปัญหากับ ชีวิตคนรอบข้างแล้วก็เกิดความแตกแยกแล้วเพื่อที่จะป้องกัน ไม่ให้เกิดความแตกแยกในบางเคสบางกรณีเราสามารถที่จะเป็นพยานได้ เห็นไหมครับแต่เราใช้เวลานี้นะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือ ข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำตามนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ แบบอย่างชีวิตของ ประชาชนอิสราเอลที่ให้เราได้เห็นถึงวิธีป้องกันไม่ให้เกิดความแตกแยกไม่ให้เกิดสงครามการต่อสู้ ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าค่ะเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราต้องแตกแยกกับคนรอบข้างคนในชุมชนคนใน ซอยในบ้านในพื้นที่ของเรา ในคริสตจักรขอพระเจ้าทรง นำเราที่เราจะเห็นถึง วิธีการของพระองค์และที่จะจัดการแก้ไขพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้านำเราด้วยเราขอพึ่งพระองค์ เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
วิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพร เพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป